สวัสดีท่านผู้ชม เอ้า พ่อใหญ่มื้อนี้เว้าเรื่องหยังมื้อนี้ว่าซั่น <laughs> คือแต่ไฮ่แต่นาแท้ พ่อใหญ่เป็นคนที่ไฮ่นาทีละ มาตามหน้าที่ หน้าที่ไผมันเฮ็ดให้มันดี <laughs> เว้าเรื่องหยังมื้อนี้ว่าซั่น คือสิหยุดจากการเมืองจักหน่อย บ่แน่อาจสิลุยไปหาเว้าเรื่องฟุตบอล ฮู้จักอยู่ติฟุตบอล ฮู้จักอยู่ ก็บ่แม่นกูรู บ่แม่นผู้ฮู้จักหลายปานใดดอก แต่ว่ามักแต่สมัยพู้น สมัยทันมีไฟฟ้า ทันได้มีแนวเบิ่งโทรศัพท์ทันมี ไฟฟ้าทันมี แต่ว่ามักหยังล่ะ อ่านหนังสือพิมพ์ มักนิวคาสเซิลแหม แต่สมัยพู้นพ่อใหญ่เห็นมันคือเสื้อลายคือผ้าแพรด้ามนี่ พ่อใหญ่มักผ้าแพรด้าม <laughs> อ่านไปอ่านมาติดตามไปมาว่าบอลพรีเมียร์ลีก แต่ไปมักนิวคาสเซิลนี่ ก็ฮู้จำได้แน่อยู่ดอก ว่าผ่านมาจั่งใด นิวคาสเซิล โอ้ มาช่วงนี้ทรงคือ ทีแรกก็ว่าสิเว้าไปเรื่อยๆอยู่ดอก แต่ว่าเห็นทีมบ่ชนะอะไรก็เลยใจออก ทั้งพ่อใหญ่ก็เป็นช่องกูรู เป็นช่องนี่ผู้เบิ่งให้ก็บ่ค่อยมี เลยหยุดๆไว้ แต่อดบ่ได้มาแสดงความดีใจกับทีมสาวกสาลิกา <laughs> โอ้ อยู่นี่กำลังดีเนาะ ชนะหกนัดเจ็ดนัดมาแล้ว ทรงคือ <laughs> ขอแสดงความดีใจครับ สาวกสาลิกาทั้งหลาย ว่าเมื่อคืนพ่อใหญ่บ่คิดเด้ ก็คิดแน่ๆหน่อยว่าสิชนะอาร์เซนอลบ่ แต่ว่าเล่นในบ้านเพิ่นบ่ ก็บ่คิดว่าสิชนะ แต่ว่าเอากำลังใจว่าจะให้เสมอเข้ามา พอได้มาสู้ในบ้านต่อ คันแพ้มามันเมื่อย คันชนะมาจั่งซี้ <laughs> โอ้ย จุกท้องละ <laughs> ปืนใหญ่ กลับมาอีกนี่ เต็มที่ คันบ่เล่น 200 เปอร์เซ็นต์นี่ คือสิกินสาลิกายากอยู่ กลับมาเที่ยวนี่ <laughs> คันบ่แน่เด้ ฟุตบอล เกิดผู้หนึ่งเจ็บ สองคนเจ็บ ทีมอาจสิดรอปไปหรือไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็บ่แน่นอน ลูกกลมๆบ่แน่นอนดอก เบิ่งให้สัมภาษณ์แล้วว่าโค้ชอาเซน ปืนใหญ่เพิ่นก็เว้าไปเกียงไปจั่งซั้นเนาะ หาทางออกทางเว้าไป เห็นว่า ลูกบอลมันบ่แม่นลูกบอลพรีเมียร์ลีก ลูกบอลคนละอัน จังหวะเตะมันคือบ่ เลยบ่ได้ น้ำหนักเลยบ่ได้ เป้า อันนี้ยิงประตูเลยบ่เข้า เอ้า บัดนี้ว่าซั่นคือเตะเข้าว่าซั่น <laughs> โอ้ย เว้าเนาะคือว่าอะไรว่าให้กำลังใจเพิ่น เป็นว่าอยู่เสื้อมันเตะเขา บัดที่ไอ้ปืนใหญ่มันเตะบ่เข้าบอลลูกเดียวกันเนี่ย <laughs> บัดนี้ว่าเส้นคือสิลึง เอาเว้าไปออกตัวไปโค้ช ก็มักเพิ่นอยู่โค้ชก็ได้เพราะเพิ่นเป็นลูกน้องเปียบ โค้ชในหัวใจของผู้ใหญ่คืออาจารย์เปียบครูบาเปียบซูเปอร์เปียบ <laughs> มักเพิ่นมาแต่พูน บาร์เซโลนาพุ่นติดตามเพิ่นมา ไปอยู่ทีมได้ก็เชียร์เพิ่นตามไปเชียร์เพิ่นมักเพิ่น มักมองใดติมักแอคชั่นเพิ่น เพิ่นสามารถเฮ็ดทีมของเพิ่นลงสนามนี่ คู่แข่งขัน10คนในสนาม แค่อาจารย์เปียบ <laughs> ลูกน้องเพิ่นมีวานมี13คนในสนาม เตะไปซ้ายก็พอแต่ทีมเดียวมือ เต็มทีมอยู่เต็มสนามอยู่แต่ทีมเดียว นี่แหละความสามารถของเพิ่นมันเก่งอีหลี แต่มาช่วงนี้เพิ่น <laughs> ขี้แตก เป็นหยังที่นักเตะเพิ่นก็บ่ขี้ร้ายเด้เพิ่นว่านักเตะคนเจ็บผู้นี้เจ็บบ่แม่น เขาฮู้เชิงเพิ่นเขาฮู้ใส่ฮู้เพิ่งพุ่งเพิ่น เฮ็ดจังได๋สิสู้อาจารย์เปียบเฮ็ดจังได๋สิชนะเพิ่น นักเตะเพิ่นดีกว่าทีมอื่นก็ที่ว่า บ่เก่งปานใดน่ะทีมมันยังดีกว่า แต่นี่มันกลับมาว่าละกำลังชนะไม่เลยเอาใจซอยเพิ่นเด้อครูบาใหญ่เอ้ยครูบาเปียบ <laughs> เสียเพิ่นเอาใจเพิ่นมักเพิ่นมักเพิ่นที่โค้ชเพิ่นเก่ง แต่ว่าอยู่นี่ เซียนบอลผู้มักบอลผู้เบิ่งบอล คิดคือผู้ใหญ่บ่ บอลเป็นนำโค้ชก็แม่นอยู่ นักเตะพร้อมก็แม่นอยู่ แต่ว่าทีม ไอ้หมาป่า Nottingham Forest <laughs> Forest ไปคือเก่งเอาปีนี้ นักเตะเพิ่นมาร้อยล้านพันล้านนักเตะเพิ่นก็ธรรมดา เกียรติใด เกียรติ1เกียรติ2เกียรติ3บ่มีเกียรติ1ดอก ดาราบ่มี เพิ่นคือสามารถอยู่อันดับ2ที่ใด ปีนี้เพิ่นคือชนะได้ฮอดลิเวอร์พูลซ้ำ คือเก่ง นักเตะเพิ่นก็ว่า เบิ่งแล้วก็ธรรมดา นี่ ทีมเบิกทีม โค้ชนี่ คันปัญญาดีเฮ็ดทีมดี นักเตะ ก็ส่วนประกอบดีก็บ่ถึงว่าเป็นดารา เพิ่นก็เก่งได้ คนที่บ่เก่งก็กลับขึ้นมาเก่งเพราะว่า จังหวะหมู่ เพียงหาแลนยังยิงบ่ได้ปีนี้ ดรอปลงพะนะบ่ดรอปดอก คู่ปีเพิ่นไปยิงอยู่ไสบอลกับมาหาหัวเพิ่นมาเข้าขาเพิ่น ปีนี้ดิ มากับพ่อไอ้หลุยนี่พ่อสิได้จังหวะยิง <laughs> ทีมจังหวะคู่ต่อสู้เขาฮู้ เขาว่าแก้หม่องใดกันหม่องใด อาจารย์เป๊ปเพิ่นกำลังแก้ใหม่อยู่ แต่วันนี้เป็นเว้าไปไกลแท้ มันนิวคาสเซิลเป็นจั่งใดมัน นิวคาสเซิลนี่บ่เคยได้แชมป์ บ่เคยสำเร็จ แต่ว่าเชียร์มาตลอด ตกชั้นไปอยู่ไสก็นำติดตามข่าวนำเบิ่งนำติดตามตลอดอยู่ เอาใจซ่อย มีปีเนาะ นำเนาะ 13 คะแนน <laughs> แมนยู พ่อใหญ่แชมป์แรกแชมป์เดียวนี่ละ คือว่าสิได้ สุดท้ายมาแมนยูแซงเสย นี่แหละฟุตบอลนี่ ยามดีมันดีอีหลี คันมื้อสิชนะนี่ เตะเปิ้นก็เข้า เตะหลุยก็เข้า คันมื้อสิบ่ชนะนี่คือไอ้ปืนใหญ่เมื่อคืนนี่ล่ะ เสาก็แน่ ยิงก็ตรงประตูแน่ โหม่งกูเที่ยได้ปกเอา ปกเอา คอร์เนอร์มาได้ เตะมุมมาโหม่งเอา โหม่งเอา คู่มื้อนี่ ตกใส่หัวก็บ่เข้า ยืนโหม่งผู้เดียวก็บ่เข้า นี่ละมื้อมันสิบ่ชนะ มันเป็นจั่งซี้บอล ของบ่แน่นอน คันมื้อมันสิเข้า เตะไปไสมันก็เข้า มื้อสิบ่เข้า เตะไปไสตำแต่ประตู บ่ตำประตูก็ตำโก อีหลุยรอด อีหลุยสิรอดบ่มี <laughs> มื้อมันสิบ่เข้า มื้อมันสิบ่ชนะ บอลลูกกลมๆ มันบ่แน่นอน คันมื้อเข้ายิงกลางสนามบ่เข้า โค้งปานจรวด เตะโค้งนี่ โอ้ย ปานจรวด ปานเครื่องบิน โค้งได้อย่าง บัดมื้อมันสิบ่ดีนี่ หัวแต่โค้ง เคลียร์ก็บ่เข้า คือบ่เมื่อคืนนี่ เตะหน้าประตูจักเทื่อก็บ่เข้า อันละมื้อมันสิบ่ชนะ มื้อมันสิบ่ชนะ บอลลูกกลมหมด แต่กี้พ่อใหญ่เห็นเคยเล่นบอลเด้ แต่หนุ่ม 17 18 ปีเนี่ย ซ้อมบอลกับหมู่ แต่กี้ทีมซ้อมบอลเขาเป็นทีมปานนี้ปานนี้ดอก ระบบก็เป็นจั่งซี้ ความสามารถเขาโตอยู่ พ่อใหญ่หมดสนาม ว่าแต่บ่ให้ยืนแบ็ค เตะได้หมดกู้อย่าง กองหน้าก็บ่ได้ ปีกก็บ่ได้ แบ็คบ่ได้ กองกลางก็บ่ได้ ได้หยังนี่ มั่ว พ่อใหญ่เนี่ยปล่อยให้อิสระ บ่มีเชื่อโค้ชพ่อใหญ่ คันเชื่อโค้ชบอลแพ้โลด ไปซ้อมกับหมู่ เตะกับหมู่ คันบ่ได้เชื่อโค้ชฟังโค้ชนี่บอลแพ้ มื้อใดพ่อใหญ่ลื่นนี่จักชนะ เอ้า เป็นไงพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บอลใส่พ่อใหญ่ไปหั่น บอลไปซ้าย แล่นไปซ้าย บอลไปขวา แล่นไปขวา บอลไปแล่นมัน แล่นนำบอล พ่อใหญ่เป็นคนเป็นจั่งซั้น นิสัยพ่อใหญ่เตะบอล บอลเข้าขาบ่ส่งไผดอกพ่อใหญ่นี่ นิสัยบาร์เซโลนา โอ้ นิสัยอันมาราโดน่า ช่วงมาราโดน่าดังพ่อใหญ่ก็ โอ้ ดังก่อน มื้อมันสิบ่เลี้ยงผ่านนี่ พ่อใหญ่เลี้ยงจากหน้าประตูเจ้าของเข้าประตูข้างพุ้น สองเทื่อสามเทื่อมื้อหนึ่ง ซ้อม คุยกับพ่อใหญ่บ่อีหลี พ่อใหญ่เลี้ยงบอล ป๊าดโธ่ ต่อขาก็บ่ล้ม หมู่นี่แล่นก้นโลด คันพ่อใหญ่ได้บอล แล่นก้น ถ้าเตะเข้าประตูโลด เลี้ยงจนฮอดพุ้นละเขตโทษ จึงให้หมู่ พอเขาขาเหลียวมากองเชียร์เบิ่งผู้สาวเฮจนโลด พ่อใหญ่พาบอลแล่นโลด ผู้สาวบ่เฮนี่ พ่อใหญ่บ่พาบอลแล่น <laughs> ย่างยาก คันใหญ่จังซุมื้อนี่ ห้วย คือว่าได้เข้าสโมสรอาชีพนำหมู่อยู่แล้ว แม่นบ่ดังปานก็ได้ คันจังซุมื้อนี่ว่า คิดว่าอยู่ <laughs> คุยบ่คุย เรื่องจริง เพราะฉะนั้น กองเชียร์ทุกทีม เอาใจช่วยทีม พ่อใหญ่นี่มักมากู้ทีม แต่ว่าหัวใจคือสาลิกา <laughs> นายกคือพ่อใหญ่คึกฤทธิ์ <laughs> ขอบคุณ สวัสดีครับ